ที่แรง คิดว่าดวงกระเทยจะแก้ได้ไหม
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เจ้าที่ได้ข่าวว่าไม่อยู่แล้ว
ดีๆแบรนด์เนมทั้งตัว แต่ไม่เหมือน
อย่างเลยเองยืนใกล้ๆไฟก็ไปยืนหลบปั๊บหน้าแกลอย
เหรอ
โอ้ยตือแรงอยู่นะ คลอดมาเมลอ่ะ แม่เสียกว่านี้อีกนะ ปิงไม่มีนะ
กลัวกลัวกันทั้งโมยกันใส่วิกอะไรกันตรงประหลาดประหลาดมากันเต็มเลย
แล้วแต่งตัวไง
ตีฝนจะตัวมันรักชูนะเหมือนขโมยรองเท้าอ่ะรัก
แล้วของมึงอ่ะ
อ๋อใส่กางเกงแบรนด์เนมด้วย
อาจจะสังเกตดีๆแบรนด์เนมทั้งตัว แต่ไม่เหมือน แบรนด์เนมหมดเลยค่ะเสื้อ
มึงฟังนะอีนัท
อ๋อ
ไม่ใช่นะมึงเคยได้ยินคำว่าไอ้นี่ป่ะ ควายเอสลักชูรี่
เงียบเงียบเลย
แม่จะบอกอะไรอย่างเลยเองยืนใกล้ๆไฟก็ไปยืนหลบปั๊บหน้าแกลอย
เหรอ
โอ้ยตือแรงอยู่นะ
ไอ้สะกิดขนาดนี้ตบหน้ากันเลย
เปิดร้านทำเล็บนะเดี๋ยวหนูส่งช่างไป
แรงกว่าเดิมเปิดเตือน
ไม่มันมันจะได้ complete ทั้งลุคไง
มึงแล้วคิดดูกูไปไปห้วยขวางอ่ะค่าทำเล็บหกร้อย ตั้งไหนเป็นห้ามอีนาบ้าป้า
ญี่ปุ่นนะบัน
วัตชิวะก่อน
私は
เหลือแค่เล็บ
งงงงกระเด็น อุ๊ยแม่แรงมากแม่ว่าอีฝนเป็นหนัง
ไม่แล้วมึงไม่แล้วหน้ามึงอะตอนเนี้ยคือปุรชัยสุดๆเลยอะอีอีอีมิกมาบอกว่ามึงแต่งหน้าแนวแคคเกอร์
เอาขนม
อีตืออ้วนยอ ฟังนะฟังนะ ฟังฟังในเวิร์กนะกูตบได้ทุกคน
เอ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยตบแป๊บเลยเหรอ อย่าปากเก่งในป้ามันมีคนหน้าตัวเมียอยู่นะ ไอเนี่ยมันชอบเตะผู้หญิง
เล่าเล่าให้แม่ฟังดิที่กูโทรไปหาที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เปิดโรมมิ่งไป กูก็อยู่ญี่ปุ่นนะทีนี้เขาก็อีนิวรู้ยัง โทรเบอร์ด้วยนะกูก็รับด้วยเอ็มมีอะไรวะ อะไรมีอะไร อีปิงมี เอ็มกูกูอยู่ญี่ปุ่น ต้องเปลืองค่าอะไรอย่างเงี้ย
มาเมลอ่ะหุ่นแม่เสียกว่านี้อีกนะปิงไม่มีนะ
ไม่แต่ว่าตอนนี้นะพาลูกไปตรวจจีเนียสแล้ว
ใช่
ก่อนตรวจจีเนียสอะตรวจจิมิแม่
แม่จ่ายไปสองพันทำไมได้แค่สองจาน
โอ้โห เนี่ยมีไม้อย่างที่โต๊ะอยู่เลยป๊าป๊า ใส่ร้ายลูกมากทำเปียกก็กูเหมือนโจร
พี่แคร์มา
ค่ะ อุ้ยแกรมมาก
อยากจะรู้ว่าที่ดินตรงนี้นี่จริง ๆ แล้วมีสปกไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะจริงๆเป็นที่สุสานเก่าค่ะเป็นที่สุสานเก่าที่ใครทำอะไรก็เจ๊งไปหมดเลยอ่ะ
แล้วคิดว่าแบบว่าตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับแบบว่าใบเบิกทางไหมครับ
อ๋อไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของใบเบิกทางเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ากรมที่ดินมาดูแล
กรมที่ดินเขาบอกว่าที่ดินเนี่ยหลังจากว่ารัฐเฉลิมศรีคุณมิคุณแตงโมมาขายนี่คือที่ดินขึ้นเลยแล้วครับ
เรียกได้ว่าที่ดินขึ้นเลยล่าสุดนะคะด้านหลังมีการเปิดประมูลเพื่อทำเป็นคอนโดแล้วเขามองว่าเป็นรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ที่มีประโยชน์มีคุณทรัพย์มากเพราะว่ามีร้านอาหารจำนวนมากอยู่บริเวณนี้
ไม่ครับพูดผิดครับร้านอาหารมีอยู่สองร้านครับ
อ้าวแล้วนะว่าเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ
มากนะที่แรง คิดว่าดวงกระเทยจะแก้ได้ไหม
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เจ้าที่ได้ข่าวว่าไม่อยู่แล้ว เจ้าที่กลัวกลัวกันทั้งโมยก็ใส่วิกอะไรกันตรงประหลาดประหลาดมากันเต็มเลย
พนักงานเสิร์ฟเราจะสวยไหมครับ
อ๋อเรียกได้ว่าพัฒนาแต่ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายนะคะ
พนักงานสาวพนักงานเสิร์ฟคุณเป็นไงครับ สวยไหมครับ
สวยแน่นอนค่ะเพราะว่าซี่โครงนะแล้วเป็นซี่โครงไก่นะคะที่อยู่หน้าร้าน
สวนกวาง
สวยมากเลยค่ะเนาะไม่ดูไม่ค่อยบวม
ยังไงอยู่ยาง
อยู่แล้วพี่นัท
ชิวาโกฮังโอ